อันนี้ใครเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
ตินครับลุง
อ้าวมาตินจ๋าว่าไง
สวัสดีครับ
ว่าไงจ๋ากลับแล้วเหรอ
ขึ้นของรอครับใช่
โอเคเยี่ยมยอดคิดถึงจังเบย
คิดถึงเหมือนกันครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไอ้เปิดไปมาตินมาแล้วเปิด
โอเคครับลุง ขอบคุณครับ จำไว้ครับ
อะไรคืออะไร
อ้าว ก็บอกแล้วเนี่ยออกให้แล้วถ้ามาตินกับแกงออกแกงให้ เนี่ยเห็นไหมคุยกับลุงไปแล้วลุงยังรู้เลย
ไอ้แฟงมานี่ดิแฟงมานี่ดิ
ก็ออกแกงให้แล้วจะเอาอะไรอีก
ไอ้กอนไม่ได้ดูมวยปะ
มันไม่น่านั้นเลยอ่ะผมเต็งอะ
ทำไมวะ
ลุงสวัสดีครับ
มาคุยเรื่องมวยกับกูดิมึงคิดว่าใครชนะอ่ะเอาแบบเป็นมึงอ่ะ
ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งชนะ
กูว่าตะวันฉายกูว่าตะวันฉายว่ะทำไมมึงมองว่าพี่โจ
หน้ายับขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่คือมึงก็ดูรูปเกมรวมๆดิเฮียสมมติมึงต่อยหมัดหนึ่งใช่ป่ะมึงต่อยเขาหน้ายับหมัดเดียวแล้วทีนี้ทั้งเกมเขาบุกทั้งเกมเลยอ่ะมึงว่าไงน้อง
ขนาดซุปเปอร์เล็กหัวแตกยังชนะ
เออ
ผมไม่ได้ดูเต็มไงผมดู TikTok เห็นเขาดราม่ากัน
กูดูเต็มเลยทั้งยก4ยก5คือตะวันฉายแม่งเดิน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 อย่างเดียวอ่ะมีใครดูยกเต็มบ้างปะ
เดินใส่นะเดินใส่ใช่ไหมพี่
เออเดินใส่อย่างเดียวเลยตะวันฉายอ่ะ
ที่ผมเห็นด้วยนะลุงผมว่าดูจบ
เออกูดูจนจบกูก็มองว่าตะวันฉายชนะนะทำไมเขาดราม่าว่าพี่โจ
ไม่รู้ผมไป เจอดราม่า
เพราะว่าพี่โจอ่ะเขาซัดตะวันฉายคิ้วแตกอ่ะประมาณ ที่กูเห็นเต็มประมาณ3หมัดมั้งศอก1หมัด2ที่มึงเห็นในรูปไหมล่ะปากเปรี้ยวอ่ะที่เขามาลงในเพจอ่ะรูปนั้นอ่ะ แต่นอกนั้นตะวันฉายแม่งเตะแบบว่าแขนพี่โจแกใช้ไม่ได้เลย กูนั่งดูอ่ะ
นี่พี่นั่งแบบเต็มเหนียว
กูนั่งดูเต็มเหนียวตั้งแต่ไอ้นี่เลยของ รถถังเลย ตอน10 โมงอ่ะ น่าเอากูไปต่อยกับรถถังนะไอ้เหี้ยน่าจะสูสีอยู่ไอ้สัสกูว่าเดี๋ยวท้าเขาต่อย
พี่สับศอกเลยใช่ไหม
กูสับศอกแทงเข่า
รถถังไม่น่าไหวหรอกครับ
ต่อยกูมีไขมันรองรับอยู่ตอนเนี้ย อ่ะใครกันเนี่ยผมถามคนดูผมเนี่ยอ่ะคนดูผมเนี่ย
พี่ตีไปไหน
ใครคิดว่า ตะวันฉายชนะกดหนึ่งใครคิดว่าพี่โจชนะกดสองนี่ผมอยากเห็นความเห็นของทุกคนว่ะ ตะวันฉายหนึ่งพี่โจสองดิ
ที่ตีนคนอยู่ไว้แล้ว
อุ้ยพี่โจก็เยอะเอ้ยเฮีย เฮ้ยสองเยอะกว่าว่ะเพราะอะไรวะ หรือว่าผมดูมวยไม่เป็นวะ ผมน่าจะดูมวยไม่เป็นอ่ะ
อย่างนี้ก็เข้าลูปไปเลยอย่างนี้ก็เข้าลูปใช่บ๊อบ อย่างนี้ก็เข้าลูปไปเลย
พอมอไหมดาก้อนน้อย
แต่ผมมาดูมวยไม่เป็นไว้ถ้าผมมองว่าตะวันฉายชนะแล้วแบบว่าถ้าจริงๆตามโซเชียลเขาบอกว่าพี่โจชนะผมน่าจะดูมวยไม่เป็นอ่ะ
เปิดไหม
ผมก็ไม่รู้วิธีการนับคะแนนเนาะ ว่าคะแนนการ มวยอ่ะมันเป็นคะแนนแบบไหนว่ามันเป็นรูปแบบที่มันชัดเจนป่าวะการที่นับคะแนนมวยอ่ะมันไม่เหมือนฟุตบอลไงถ้าฟุตบอลยิงเข้า 1-1 2-1 เตะจุดโทษอะไรมันเนี้ยมันผลกติกาที่มันชัดเจนอ่ะแล้วมวยเนี่ยผมไม่รู้ว่าการที่กรรมการนั่งกันอยู่ 5-6 คนเนี่ยเขาจะนับคะแนนให้คนคนนั้นยังไง
ตอนนั้นเห็นเกาะลูกกงวัวอยู่
รูปเกมผมมองว่าฉายเข้าเป้าดีกว่า ถ้ารูปเกมอ่ะผมมองอ่ะ ฉายเข้าเป้าดีกว่าเขาบุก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 เหมือนเขารู้ป่ะว่าเขาโดนอ่ะเขาโดนยก3อ่ะยก3เขาโดนหนักอ่ะเขาก็เลยแก้เกมยก4ยก5อะไรประมาณเนี้ยที่ผมมองนะที่เขาบุกอ่ะ เพราะว่าตอนแรกตะวันฉายเขาก็ไม่ได้บุกนะพี่โจบุกตอนแรกอ่ะ เอาหรอพี่โจเขาเป้าเยอะกว่าหรอผมไม่รู้อ่ะ
อยู่ปะไม่อยู่อ่ะ
ตอนประกาศผลตะวันฉายยังงงเลยชนะได้ไงอ๋อ แต่จริงๆมันไม่ควรดราม่าเนาะผมว่านักกีฬาเขาก็ทำเต็มที่ในรูปแบบของเขาอ่ะ เขาก็ทำเต็มที่ทั้งสองคนอ่ะถ้าสมมติผลกติกามันเป็นยังไงมันก็ต้องโทษอีกฝั่งหนึ่งปะ นักมวยซึ่งนักมวยมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วอะเขาก็ทำเต็มที่อ่ะ ผมเห็นโดนโหนทั้งสนามเลยตะวันฉายอ่ะ แพ้ลูกเดียวแพ้ลูกรัก <laughs> ใช่อ่ะ ไม่รู้อ่ะ พูดยาก
สวัสดีครับคุณลุง
เฮ้ยแท็ก
ผมพายแท็กมาหาครับลุง
รอเลยน้อง มึงจะเอาเซิร์ฟไหนเซิร์ฟหลักกูจะไป run เซิร์ฟหลักกันด้วยเดี๋ยวรอจบที่เนี่ยอีกแป๊บเดียว เซิร์ฟหลักมึงมีของแล้วเนี่ย
ใช่ครับมีหนับบวก5แล้วก็วินเดท
อ๋อโอเค เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีครับ
แล้วมึงไปเล่นไหนเนี่ย
ครับ
มึงไปเล่นไหนมาเนี่ยหายไปเลย
ไม่ได้เล่นเลยครับผมออกไปทำงาน3-4 เดือนได้มั้ง
อ๋อแล้วตอนนี้มึงทำงานอยู่ปะ
ออกแล้วครับ
ออกแล้วออกทำไมวะ
เบื่อ
เบื่อ เฮียทำงานเบื่อไอ้บ๊อบมึงว่าไงวะไอ้สัตว์
ก็เก็บเงินแล้วได้เงินแล้วพี่แบบใช้ชีวิตไง3-4 เดือนได้
แบบเงินถึงเป้าแล้วก็เลยเบื่อ
เล่นเกมอีก3-4 เดือนแล้วให้กลับไปทำงานใหม่
มึงทำของที่นี่ไม่รอก็ได้นะไอ้แท็ก เผื่อมันมีบ้างกูสับเปลี่ยนตลอดเลยใครแบบหลุด สล็อตกูปรับเปลี่ยนหมดเลยอ่ะมึงขึ้นของไว้รอก็ได้น้อง
ครับ
เผื่อมันชิงบ้านเผื่อมีคนเนี่ยเผื่อมีคนอย่างกูเนี่ยกูก็จะลา แล้วเข้าสล็อตแทนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อย มีที่อะไรบางทีเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับเพิ่งรีตัวไปด้วยครับ
รีตัวที่ไหน
ที่นี่ครับ
มึงรีทำไมอ่ะมึงมีของที่นี่เหรอ
ผู้เล่นใหม่ไม่มีครับ
อ๋อมึงรีตัวบัตรผู้เล่นใหม่
ใช่ครับ
โอเค
มาตินว่างกลับมาแล้วนะครับคุณลุง
รู้ละทราบละแต่รอสล็อตบ้างมาตินเสียบ แล้วก็ว่างอีกไอแท็กเสียบ
พี่จิ๋วก็รอต่อครับไอเก่งการก็รอต่ออีกคนนึงด้วยครับลุง
เดี๋ยวก็ไปเซิร์ฟหลักก็ไปเซิร์ฟหลัก
ไปเซิร์ฟหลัก
ไม่เซิร์ฟหลักอะเราขาดเยอะจริงๆสล็อตเรา40แต่แม่งตอนเนี้ยถ้ากูเดานะน่าจะ35ใช่ป่ะไอเป๊ปมึงเดามึงคิดดิว่าสล็อตเรามีเท่าไหร่ที่คนอยู่ตลอดอะ
ถ้าแน่ๆไปหาย2ก็จะต้องมีชาลีฟกับนรอนอ่ะพี่ชาลีฟกับนรอน2ละเหลือ38ส่วนที่เหลือมัน
พี่พิงเนี่ยมึงตัดพี่พิงออกเลย
อาจารย์พิงอีกคนนึงก็เป็น3อ่ะ
ได้ครับ
เฮ้ยไอแท็กใครที่มาตินไหนวะ
ไปไหนแล้ว
เนี่ยคือถ้าไม่มีแก๊งมึงไปทำครอบครัวไว้เลยครอบครัวสุดดำอ่ะมึงไปทำไว้เลยมันได้8คน
พี่จิ๋วไอแท็กมาตินพวกนี้ไง
ไปทำครอบครัวเลยเนี่ยเพราะไอ้เก่งการอยู่ในครอบครัวก่อนครอบครัวก็ได้ขึ้นของไว้ตีเล่นอยู่นะ
เดี๋ยวแผนหน้ามีแผนครอบครัวอยู่
ใช่มันมีแผนครอบครัวมา
เอาอีกแล้วเรียวพาดกับเพย์บอยเอาอีกแล้ว
ไอ้บ๊อบไงตระกูลเรา
ตระกูลแล้วนะอย่างงี้
คิวเยอะแบบนี้ตัวหลักดีแล้วดีแล้วทุกคนเนี่ยมีไฟกันหมดเลยผมบอกเลยไม่มีใครกล้าเสียสล็อตของตัวเองอ่ะผมบอกให้ตอนเนี้ยไม่มีใครกล้าเสียสล็อตของตัวเองอ่ะเรียกมาตินให้ไปขึ้นครอบครัวดิแนวดันอาวุธได้ตรงไอ้แท็กน่ะและไอ้เหี้ยบูบูลีนมันมาอย่างเนี้ย
มาตินอยู่ไหน
อุ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอะไม่มาหาลุงเลยมาตินมาหาลุงแต่มาตินอยู่เนี่ยลุง
ตินอยู่เนี่ย
ครับลุง
ตินไปขึ้นครอบครัวดิแล้วลองถามกฎของครอบครัวดิว่าถ้าออกครอบครัวแล้วจะเข้าแก๊งเนี่ยมันใช้เวลา delay รอนานไหมหรือว่ายังไงลองไปถามเขาดิ
ได้ครับลุง
โอเค
ถ้ามันโอเคมาตินก็พาเนี่ยพวกพี่จิ๋วไอ้เก่งการไอ้แท็กอะไรพวกนี้อยู่ครอบครัวด้วยกัน
มันเพราะมันดันของอาวุธได้ไง
เช็ค APS เช็ค APS เช็ค APS
APS ดีเด่นอีกแล้วเหรอ
เช็ค APS
อะไรวะเช็ค APS ป่ะ
ชนคนนี้เฉย
เช็ค APS นะครับ
ไอขาดใครบ้างเนี่ยไอ
ครบแล้วครับลุงเดี๋ยวดูบา
เอาเว้ยลาว่ะวันเนี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมพูดให้คนหนึ่งลุงผมพูดให้คนหนึ่งเดิมสกอตติสครับผมพูดให้ก่อนเลย
ใคร
แต่น้องมันทักมาหาผมนะครับว่าเน็ตมันมีปัญหาจริงๆนะครับ
ต่อไปก็น้ำท่วม แผ่นดินไหว
ลาล่ะ
ฟ้าผ่าเสาไฟฟ้ามีคนขับรถชนเสาไฟฟ้า มึงเชื่อกู
แต่มันเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแล้วมันก็ crash ออกไปครับมันพยายาม ticket ถามแอดมินแล้วมันขึ้น connecting ยาวๆครับลุงแล้วมันเข้าไม่ได้
กูก็ทำได้ connecting ไงเดี๋ยวกูดึงสายเน็ตให้มึงดูเอาป่ะ กูก็ทำได้เอาป่ะเดี๋ยวกูดึงสายเน็ตได้เลยตอนเนี้ย
ผมก็สงสารมันอยู่มันก็บอกมันก็เครียดเพราะว่าช่วงนี้มันก็ดูโดนจับจ้อง
วันนี้มันโดน
งั้นเดี๋ยวก็พักสล็อตเลยเดี๋ยวเอามาตินเข้ามาแทน
แล้วถ้าอย่างนั้น
ก็ให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ตัวให้มันเสร็จแล้วก็รอบหน้าเข้าไปเซิร์ฟหลัก ถ้ามันยังแบบนี้อยู่ก็จบ role ทิ้งเลยให้มันพักสล็อต เอาไปเป็นสล็อตสำรองตอนนี้สล็อตสำรอง
เป็นผู้ช่วยโจกันเป็ด
พี่พิงนารอน
พิงนะรอนใครอีกวะสองคนเหรอคิดถึงไอ้พิงว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมาดีมาดีอยู่ปะเนี่ย
ที่ดึงอาจารย์เหมือนกันครับไม่มีใครเถียง
ขายราเมงเป้าครับหน้ากูเหมือนคนขายราเมงเหรอวะไอ้สัตว์โทรไปด่าแม่งก่อนไอ้เหี้ย
ลุงให้มันส่งจีมาให้มันกระทืบ
จีให้มันมาซื้อที่นี่ครับลุงเรากระทืบมันครับ
ว่างส่งจีมาบอกว่าขายครับ
จีขายครับเอากี่ถ้วย
ขายครับ
ได้ เฮ้ยกูว่าว่างๆเนี่ยกูว่าไปล่อปั่นไอ้เซิร์ชเล่นๆไหมเมื่อวานนี้มันนั่งรถกูอ่ะไอ้เหี้ย กูเดี๋ยวกูบอกมันนะถ้ามันไม่ได้บ้านนะกูจะกระทืบมันอ่ะ มึงว่าไง
มันก็จะบอกว่า
โดน quest เดียวกับแม่งเลย quest เดียวกันมึงให้ quest คนอื่นใช่ไหม
แต่มันเสียหน้าจัดเลยแล้วลุง